งานประชุม Bitcoin The B Word นะครับ ดีจริงหรือเปล่า และการประชุมครั้งนี้มีผลอย่างไรต่อวงการของ Cryptocurrency บ้าง เดี๋ยววันนี้เราจะไปรับชมหลังคลิปนี้กันนะครับ มูลไปกับช่อง Coin New Moon นะครับ เนื่องจากวันนี้การประชุมของ Bitcoin นะครับ The B World เนี่ย เราก็จะเห็นนะว่า ตกลงแล้วงานประชุมนี้ดีจริงหรือเปล่านะครับ และก็งานประชุมเนี่ยสามารถช่วยอะไรนะครับ ในวงการ Cryptocurrency ได้บ้าง นะ ฉะนั้นวันนี้เราจะมาดูทั้งหมดสามมุมด้วยกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมุมของดอร์ซี่ อีลอน มัสก์ และก็ผลนะครับของการประชุมนี้ feedback ของรัฐบาลมีผลอย่างไรต่อการประชุมนี้ก็เป็นส่วนที่สำคัญด้วย ฉะนั้นเดี๋ยวเราไปรับชมตัวข่าวนี้ด้วยกันนะครับสำหรับในตัวข่าวเนี่ยนะครับเขาก็พยายามที่จะ พูดนะครับในหลายประเด็นด้วยกัน แต่วันนี้เรามามัดรวมทั้งหมดสามประเด็นนะครับหนึ่งก็คือดอร์ซี่นะครับมุมมองของดอร์ซี่เกี่ยวกับ Bitcoin สองก็คืออีลอน มัสก์นะครับสามก็คือ Bitcoin อี ที เอฟ ทำไมต้องเอาสะเอา ประเด็นสุดท้ายเข้ามานะครับ เราก็จะได้ให้เห็นมุมมองของ The B World หรืองานประชุม Bitcoin ครั้งนี้ที่มีสามแกนนำหลักนะครับ ที่คนพอจะรู้จักนอกวงการของ Cryptocurrency หนึ่งคือ Dorsey นะครับ ที่เป็น ซี อี โอ ของ Twitter แล้วก็สองคือ Cathie Wood นะครับ ก็ เป็น ซี อี โอ ของ กองทุน The Ark Investment นะครับ แล้วก็สามคือ อีลอน มัสก์ คนรู้จักกันดีเลยนะครับ คือให้ตายยังไงก็ต้องเอา อีลอน มัสก์ มานะ ทางแจ็ค ดอร์ซี่เขาคิดอยู่แล้วนะครับ ว่าหมากกระดานนี้คืออีลอน มัสก์ ยังไงต้องเอามาให้ได้ ถึงแม้จะโดนด่าแล้วโดนดูถูกก็ตามนะครับ แต่ว่า เขารู้แล้วว่าอีลอน มัสก์ก็เป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญที่ทำให้คนต่างๆเนี่ยที่ไม่ได้อยู่ในวงการ Cryptocurrency เนี่ยรู้จักกับอีลอน มัสก์มากยิ่งขึ้น และสิ่งนี้นะครับเป็นสิ่งที่ เป็นกุญแจหลักเลยงานประชุมนี้นะครับ เพราะในสามเดือนที่แล้วเนี่ย มีการโจมตีราคา Bitcoin อย่างรุนแรง มีการโจมตีตลาด Cryptocurrency อย่างรุนแรงนะครับทำให้ตลาดเนี่ยมันไม่ได้ก้าวไปไหนนะ อยู่แค่ สามหมื่น ดอลลาร์ตลอดเลยนะครับ สามหมื่น ถึง สี่หมื่นหนึ่ง ดอลลาร์ไม่ได้พัฒนาไปมากกว่านั้น ถึงแม้ว่าจะมีข่าวทีละนิดนิดนิดแล้วถ้าทำให้ราคาเนี่ยพุ่งไปถึง สี่หมื่นหนึ่ง เราก็ปรับตกลงมาที่ สามหมื่นห้า สามหมื่นเจ็ด ก่อน แล้วก็ปัดมา สามหมื่นห้า แล้วก็ปรับมา สามหมื่นสอง แล้วอีกหน่อยเนี่ยราคาอาจจะไม่เหลืออะไรนะครับ กลับมาที่ สองหมื่นแปด สองหมื่นเก้า หรือ สองหมื่นห้า อีกก็ได้ ซึ่งถ้ามันไม่มีการแก้ไขอะไรเนี่ย หรือไม่มีการเปิดกุญแจหรือ unlock อะไรเนี่ย ราคาคริปโตจะเป็นอย่างเนี้ยจนถึงสิ้นปี ดังนั้นงานประชุมนี้ช่วยได้มากนะครับ อย่างที่เราบอกข้างต้นคือว่ามันช่วยได้จริงหรือเปล่า มันช่วยได้มากเลยนะครับ และงานประชุมนี้มันทำให้คนที่ไม่ได้อยู่ในองค์กรนะครับ หรือว่าอยู่ในวงการเนี่ยเข้าใจด้วยนะเพราะว่าในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมานะครับ เราก็เล่าไปแล้วว่าราคามันร่วง มันร่วงเพราะว่าคนที่ไม่ได้เป็นแฟนคลับ Cryptocurrency เนี่ย ไม่ว่าจะลงทุนหุ้นทองคำมั่งนะครับ ลงทุน Bitcoin ลงทุนอย่างอื่นนะครับ เราไม่ได้ศึกษาในวงการ Cryptocurrency จริงๆ แล้วมันเจอข่าว FUD นะครับ หรือข่าวที่เป็นข่าว fake อ่ะ คล้ายๆกับ fake ด้วยนะครับ คือว่าต้องการโจมตี Bitcoin พอเจอเข้านะครับ กลับกลายเป็นว่าต้องขายไอ้ Bitcoin ทิ้งนะครับ จนกลายว่าเป็นว่าในช่วงบางช่วงเนี่ย Bitcoin มันกำลังตรึงราคาไว้อยู่ อย่างเช่นตอน สามหมื่น ดอลลาร์เนี่ยนะครับ ในช่วงของการปลดล็อก Grayscale เนี่ย Grayscale ไม่มีผลอะไรนะครับ แต่ว่าผลมันก็คือว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยไปฟังอีกข่าวหนึ่งแทนนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของไวรัสเดลต้านะครับทำให้ต้องมีการขาย Bitcoin ทิ้งนะครับ เป็นจำนวนมากเลยนะครับ ก็ทำให้ราคาเนี่ยปัดตกไป สองหมื่นเก้าพัน แค่วันเดียวนะครับ เราก็กลับมาแล้วนะครับ จาก เก้าแสน กว่าบาทกลับมาที่ หนึ่งล้าน ก็เป็นข่าวดีเหมือนกันนะครับ แต่ว่าเราก็จะเห็นว่าพอราคา Bitcoin มันอยู่ในกลุ่มหรือสุ่มเสี่ยงในแต่ละช่วงเวลาเนี่ย มันก็เกิดการเบรกนะครับ แล้วก็เกิดการระเบิดขึ้นจนกลายเป็นราคาร่วงลง ฉะนั้นเรามาดูมุมมองของดอร์ซี่กันนะครับ ดอร์ซี่เขาเชื่อว่าเป้าหมายสูงสุดของ Bitcoin คือสันติภาพโลกนะครับ ก็ดอร์ซี่ทำไมเชื่ออย่างนั้นนะครับ เรามาดูในการโพสต์ใน YouTube นะครับ ดอร์ซี่พูดอะไรบ้างที่เป็นประเด็นสำคัญ เขาบอกว่าความหวังของผมคือ Bitcoin จะช่วยสร้างสันติภาพให้กับโลก เขากล่าวว่ามันอาจดูฟังไร้สาระไปนิดหน่อย แต่ถ้าหากคุณแก้ไขระดับพื้นฐานเหล่านั้นและทุกอย่างที่อยู่ระดับดีขึ้น ในระยะยาวผมหวังว่ามันจะนำความสงบสุขมาให้กับทุกคน ดอร์ซี่กล่าวเสริมอีกว่า สาเหตุที่เขาหลงรัก Cryptocurrency เลยก็เพราะชุมชนของพวกเขาที่มีหลักการอย่างลึกซึ้ง โดยเขากล่าวว่าเหรียญเบอร์หนึ่งของโลกมีชุมชนที่แปลกประหลาด แต่นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมเขาถึงชอบมัน นะครับ ก็เป็นเรื่องของดอร์ซี่นะครับ เปิดประเด็นมาเลย แล้วก็สรุปประเด็นในคำพูดของดอร์ซี่ว่าเขาชอบ Bitcoin เพราะอะไรนะครับ เพราะมันเป็นชุมชน มันมีชุมชนนะครับ มีคนชอบมันนะครับ มีคนยอมรับมัน ฉะนั้น ไม่ว่าอะไรนะครับ คนที่อยู่ในนอกวงการ คนที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับคริปโต คนที่อยู่ด้านบน ก็จะมองนะครับว่า เออ ทำไม ซี อี โอ ของ Twitter นะครับ ถึงชอบ Bitcoin นะครับ เขาก็บอกแล้วว่า Bitcoin มันก็มีชุมชนของมัน มีความชอบของมัน มันเป็นสินทรัพย์ตัวหนึ่ง แล้วมันเป็น สินทรัพย์ของโลกนี้นะครับ ที่กำลังจะเข้ามา ฉะนั้น มันก็ไม่ใช่เป็นเรื่องร้ายเสมอไป ไม่ใช่เป็นเรื่องของการก่อการร้าย ไม่ใช่เป็นเรื่องของการทำลายทรัพยากรธรรมชาติ หรือการทำลายก๊าซเรือนกระจกนะครับ แต่มันเป็นสินทรัพย์จริงๆนะ ให้คุณมองดูตรงนี้ มาดูประเด็นของอีลอน มัสก์นะครับ ก็มีหลายประเด็นด้วยกันเลยนะครับ มาสู่ประเด็นแรกกันก่อนเลยละกันนะครับ อีลอน มัสก์จะกลับมารับ Bitcoin อีกครั้งหนึ่ง มัสก์นะครับได้กล่าวไว้ว่า ผมต้องการที่จะทำ due diligence นะครับ ให้มากขึ้นเพื่อยืนยันว่าเปอร์เซ็นต์ของการใช้พลังงานหมุนเวียนที่ใช้ในการขุด Bitcoin มีแนวโน้มมากที่สุดหรือสูงกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มัสก์กล่าวว่าในระหว่างการประชุมถ้าเป็นเช่นนั้นเทสลาจะกลับมารับ Bitcoin อีกครั้งหนึ่งนะครับ อันเนี้ยต้องบอกก่อนนะ มันต้องเป็นการยืนยันนะครับ จากหน่วยงานที่เชื่อถือได้นะครับ เพราะว่า ในครั้งที่แล้วเนี่ย ประมาณเดือนที่แล้วนะครับ มีข่าวออกมาว่า เฮ้ย นักขุดในสหรัฐอเมริกามีการใช้พลังงานสะอาดถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว ผลปรากฏว่าการวิจัยนะครับ แล้วการทำแบบสำรวจต่างๆเนี่ย มันช่วยไปหน่อยนะครับ หรือมัน ไอเขาเรียกว่าอะไรนะครับ เขาเรียกว่ากลุ่มนะครับ target เป้าหมายในการสำรวจเนี่ย มันไม่ครอบคลุม มันไม่ได้รับมาตรฐาน ประมาณนั้นนะครับ แล้วรวมถึงบรรดาแฟนๆ อย่างนายไมเคิลเซเลอร์ และคนอื่นๆ พยายามดันอีลอน มัสก์ไป ให้บอกว่าให้ยอมรับ Bitcoin ให้ได้ ฉะนั้นอีลอน มัสก์ก็ยืนยันนะครับว่า ไอ้ คุณนะต้องใช้โพลสำรวจที่ถูกต้องหน่อยนะครับ ในการที่ออกมาบอกนี้นะครับ เพราะว่าถ้า แฟนๆบังคับอะไรส่งเดชแล้วผลปรากฏว่ามันมีปัญหากับบริษัทเทสลาเพราะบริษัทเทสลานะครับ เป็น เขาเรียกว่า ภาพรวมของเขานะครับ แล้วก็ภาพโลโก้ของเขาคือการอนุรักษ์นะครับ และการรักโลก นั้น จะบังคับอะไรสั่วๆมันก็ทำไม่ได้นะครับ แม้ว่าคนพยายามที่จะผลักดันให้อีลอน มัสก์เอ้ยออกมาพูดสิ เกี่ยวกับว่าเรื่องของในเม็กซิโกนะอ้าวเม็กซิโกที่ บ่อขุดน้ำมันระเบิดนะครับ มันอันไหนมันทำลายโลกมากกว่ากันระหว่างบ่อขุดน้ำมันนี้กับ Bitcoin นะครับ หรือคนบังคับบอกให้ออกมาพูดเรื่องของการยอมรับ ไอ้ Bitcoin นะครับในบริษัทเทสลาสักทีสิ มันเกิดเหตุนี้เกิดขึ้นทำให้อีลอน มัสก์ก็ไม่ได้ออกมาตอบโต้อะไรนะครับ และก็รวมถึงดอร์ซี่นะครับ ก็ได้ เชิญชวนอีลอน มัสก์นะครับ มาในงานนี้อยู่แล้ว อีลอน มัสก์ก็รู้จังหวะรู้โอกาสนะครับ ไม่ออกอะไรไปสู่ส่วนนะครับ มี pattern ของเขา ดังนั้นงาน The B World เป็นการยืนยันว่าอีลอน มัสก์จะมีการ รับ Bitcoin อย่างแน่นอน แต่เงื่อนไขการรับยังเหมือนเดิม ฉะนั้น การที่จะใช้พลังงานสะอาดนะครับของบรรดานักขุดเนี่ยต้องมีการยอมรับนะครับจากหน่วยงานที่ เป็นเชื่อถือได้และมีมาตรฐานถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ประเด็นต่อมาที่อีลอน มัสก์พูดที่สองนะครับ คือเขาครอบครองเหรียญนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Bitcoin Dogecoin และ Ethereum เพียงเล็กน้อยนะครับ เพื่อเป็นการยืนยันกับแฟนๆว่าเขาไม่ได้ทิ้งวงการของ Cryptocurrency ไปนะ และเขาเนี่ยยังอยู่ เป็นภาพลักษณ์ของวงการ Cryptocurrency ดูจากหุ้นของเขาก็ได้นะครับของ Tesla เนี่ย ก็มีนักวิเคราะห์นะครับที่เป็นนักวิชาการเนี่ยออกมาวิเคราะห์ว่าหุ้น Tesla เนี่ย มันมีความสอดคล้องกับราคา หรือในวงการของ Cryptocurrency เลยนะครับ ราคาของ Bitcoin ถ้า Bitcoin ร่วงหุ้น Tesla ก็จะร่วง ถ้า Bitcoin ขึ้น หุ้น Tesla ก็จะขึ้น มันมีความสอดคล้องกันนะครับ ดังนั้นอีลอน มัสก์ก็เป็นบทพิสูจน์ว่าเขาเนี่ยเป็นแฟนคลับของวงการของ Cryptocurrency จริงๆนะ เป็นแฟนคลับของ Bitcoin เป็นแฟนคลับของ Ethereum เป็นแฟนคลับของ Dogecoin นะครับ ซึ่งอีลอน มัสก์ตอนนี้เขาถือ Bitcoin อยู่ประมาณ หนึ่งจุดสี่ พันล้านล้านดอลลาร์ ฉะนั้นเขาบอกอย่างนี้ยืนยันกับท่านผู้ชมทุกคนนะครับ แล้วบรรดาสาวกด้วยว่าเขาเป็น crypto holding คือถือระยะยาวจริงๆ และเขาจะสร้างผลกำไร กับบริษัทนะครับ กับวงการของ Cryptocurrency อย่างแน่นอน ฉะนั้น เราก็เข้าประเด็นต่อไปเลยละกัน ประเด็นที่สามนะครับ คือ Starlink Starlink ช่วยอะไรได้บ้าง และทำอะไรได้บ้างนะครับ อย่างแรกคือช่วยเรื่องอินเทอร์เน็ต เขาบอกว่าอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันจะเข้าถึงทุกที่นะครับ แล้วมันก็จะมีความเร็วที่สูงขึ้น สูงกว่าอินเทอร์เน็ตที่อยู่ภาคพื้นตรงนี้นะครับ เขาบอกว่าตรงนี้มันจะช่วย Bitcoin เลยนะครับ ให้มันมีความรวดเร็ว นะครับ เนื่องจากว่า Bitcoin เนี่ยมันมีระบบการประมวลผลการอะไรแบบเดิมอะศัพท์ทางเทคนิคของเขา แต่เขาบอกว่าเขาจะสามารถช่วยเพิ่มนะครับ bandwidth ของอินเทอร์เน็ต พร้อมกล่าวว่าหากว่าไม่มีใครทำนะครับ Starlink จะทำมันเองนะครับ คือเพิ่มความรวดเร็วนะครับ จะทำให้ Bitcoin เนี่ยสามารถประมวลผลเร็วขึ้น ขุดได้เร็วขึ้น วิเคราะห์ได้เร็วขึ้นนะครับ ผ่าน Starlink อันเนี้ยเป็นการกล่าวคร่าวๆนะครับของอีลอน มัสก์และประเด็นที่สองนะครับคือ อ่าใน Terminal SpaceX Starlink ตัวนี้นะครับเป็นเครื่องทำความร้อนในอวกาศอีกด้วย เพื่อจะช่วยนะครับในการสร้างเครื่องขุด Bitcoin ในอวกาศนะครับคอนเซ็ปต์เนี่ยประมาณนี้ และผมคิดว่าอีลอน มัสก์เนี่ยน่าจะทำได้ดีพอสมควรเลยนะครับ เราก็ต้องดูโปรเจกต์ของ Starlink ที่เขาพูดเอาไว้ว่ามันจะสามารถเข้ามาช่วยในวงการ Cryptocurrency ได้มากน้อยขนาดไหน เดี๋ยวเราต้องไปดูกันนะครับ ในข่าวอื่นในเดือนอื่นๆ ในวันหลังๆนะครับ ว่าจะมีการสรุปเรื่อง Starlink ยังไงนะครับ ก็เป็นข่าวที่น่าสนใจนะครับ ที่อีลอน มัสก์ได้นำเสนอทั้งหมด สาม หัวข้อไม่เป็นเพื่อเป็นการยืนยันนะครับ ว่าเขาเนี่ยเป็นแฟนพันธุ์แท้นะครับ ในวงการ Cryptocurrency จริงๆนะหนึ่งคือ เทสลาจะกลับมารับ Bitcoin อีกครั้งนะครับสองคือ Crypto Holding นะครับ คืออีลอน มัสก์เนี่ยถือทั้ง Ethereum Dogecoin Bitcoin เนี่ยในระยะเวลาที่ยาวแน่ และทำกำไรกับมันแน่สามคือ Starlink จะมีบทบาทช่วยนะครับ เป็นอินเทอร์เน็ต layer ต่อไปนะครับ แล้วก็สามารถที่จะทำให้อินเทอร์เน็ตมันรวดเร็วขึ้น เพื่อจะทำการขุด Cryptocurrency ได้รวดเร็วขึ้น และเครื่องมือที่ใช้ในอวกาศในการขุด Bitcoin ก็จะมีเครื่องมือในการทำความร้อนต่างๆ ที่เขาสรุปเป็นศัพท์เทคนิคเอาไว้นะครับ เพื่อจะสามารถที่จะขุด Bitcoin ได้นะครับ ก็เป็นข่าวดีนะสำหรับคนในวงการของ Cryptocurrency ฉะนั้น ในประเด็นต่อไปนะครับ เราจะไปดูเรื่องของข่าวต่างๆนะครับ ว่าหลังการประชุม The B World เนี่ยมันมีผลต่อวงการ Cryptocurrency อย่างไรบ้าง โอเคครับสำหรับเรื่องนี้นะครับ ก็ เรื่อง Bitcoin อี ที เอฟ นะครับ ก็ได้รับผลตอบรับทันทีนะครับ จาก นาง Hester Peirce นะครับ ก็เป็นเจ้าหน้าที่ของเซกคนหนึ่งนะครับ ได้กล่าวให้การสนับสนุนหน่วยงานกำกับดูแลอนุมัติ กองทุนซื้อขายแลกเปลี่ยน Bitcoin หรือ อี ที เอฟ ในระหว่างการปรากฏตัวในการประชุมเสมือนจริงของ The B World นะครับ เมื่อคืนนี้ ฉะนั้น Bitcoin อี ที เอฟ ตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูเรื่องของ คำพูดของเขาก่อนนะครับ ว่า เขาพูดเรื่องเกี่ยวกับ Bitcoin อี ที เอฟ อย่างไรบ้างนะครับ ในคำพูดของ Peirce นะครับ ผ่านทาง อ่า Twitter นะครับ ก็น่าจะได้รับนะครับ อ่าหน้าที่จากกลต.นะครับ ในการดำเนินการเรื่อง Bitcoin อี ที เอฟ เนี่ยแหละ นะครับ ฉะนั้น Peirce ได้กล่าวอย่างนี้นะ ว่าฉันไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าเราจะอยู่ในสถานการณ์ที่ยังยังไม่ได้อนุมัติอะไรเลย ในขณะที่ประเทศอื่นๆกำลังก้าวเดินไปข้างหน้า เพียสกล่าวไว้ตรงนี้ นอกจากนี้เพียสยังแสดงความคิดเห็นข้อกังวลของเธอว่าอุตสาหกรรมคริปโตนะครับอาจถูกบังคับให้เล่นตามกฎพิเศษแบบที่อาจมีการจำกัดการลงทุนของสินทรัพย์ดิจิทัลนะครับ เราไม่ใช่ผู้ควบคุมคุณธรรม ดังนั้นเราจึงไม่ตัดสินใจว่าสิ่งใดดีสิ่งใดไม่ดี บางทีเราก็คิดถึงผลิตภัณฑ์การลงทุนมากเกินไป จนลืมคิดไปว่าผู้คนกำลังสร้างพอร์ตการลงทุนของพวกเขาเอง ฉะนั้น Bitcoin อี ที เอฟ ตอนนี้ยังไม่ได้รับการอนุมัตินะครับ ซึ่งทาง หลายท่านนะครับได้ออกมายืนยันนะ ไม่ว่าจะเป็นข่าว นะครับ ของคนนู้นคนนี้นะครับ อย่าง Mike Novogratz เขาก็บอกว่า เออ ตอนนี้ Bitcoin อี ที เอฟ เนี่ยมันยังไม่ผ่านนะครับ มันน่าจะผ่านปลายปีนี้แหละ เพราะว่า ซี อี โอ ของ เซก นะครับ คนใหม่เนี่ยเขาก็เป็นมิตรกับคริปโตนะนะครับ ฉะนั้นคริปโตเนี่ยน่าจะผ่านภายในปลายปีนี้ แต่พอเอิญเขามีงานเยอะนะครับ แล้วเขาก็ กำลังตัดสินใจอยู่ว่า Bitcoin อี ที เอฟ จะผ่านหรือเปล่า นั้น Bitcoin อี ที เอฟ ตอนนี้ยังไม่มีกระบวนการที่ผ่านใดๆนะครับ กับหน่วยงานใด แต่ผมเก็งไว้ว่า Bitcoin อี ที เอฟ ในสหรัฐอเมริกา คนที่จะได้ก่อนเนี่ยน่าจะเป็น Grayscale นะครับ เพราะ Grayscale เนี่ย เอ่อจะมีเครดิตดีที่สุดนะครับ ดังนั้น Grayscale น่าจะเป็น หน่วยงานหรือเป็นองค์กรที่น่าจะได้รับ Bitcoin อี ที เอฟ ก่อนนะครับ ถ้า Bitcoin Bitcoin อี ที เอฟ มันเกิดขึ้นอ่ะ มันจะมีผลดีอ่ะนะครับ ในบางจังหวะนะ นะครับ ผมก็บอกนะว่าในบางจังหวะ เพราะบางทีอ่ะ อ่า ไอ้รูปแบบการบริการของ Grayscale แบบเดิมอ่ะ ก็จะเป็นนักลงทุนระดับบิ๊กเลยนะครับ นักลงทุนสถาบันที่เข้ามาลงทุนในเหรียญต่างๆ โดยผ่าน ไอ้หุ้นนะครับ จี BTC อ่ะนะครับ Bitcoin Trust น่ะนะครับ ซึ่งมันจะทำให้ได้แค่นักลงทุนสถาบัน ซึ่ง Grayscale คิดไว้แล้วว่าเขาจะเปลี่ยนตรงเนี้ยมาเป็น Bitcoin อี ที เอฟ แทน จะได้เข้าถึงภาคเอกชนมากขึ้น จะได้ไม่มีการเข้าไปเก็งกำไรอ่ะนะครับ เรื่องเกี่ยวกับ ไอ้ตัวหุ้นเนี้ยนะครับ แล้วก็การปลดล็อกอ่ะในช่วงปลดล็อกอ่ะในช่วงของเวลาต่างๆ ทุกทุกหกเดือนด้วยกัน ทาง Grayscale ก็เห็นแล้วนะครับว่าเออ มันก็ไม่ได้ดีต่อราคาตลาดคริปโตนะนะครับ เขาก็เลยกะจะปรับเปลี่ยน ไอ้ตัวหุ้นนะครับ เป็น Bitcoin อี ที เอฟ แทน ซึ่งตอนนี้นะครับ ก็ต้องดูกันต่อไปนะครับ ว่าใครจะได้ก่อน แต่ผมเชื่อนะครับว่า Grayscale ได้ก่อน และทางการประชุมครั้งนี้ทำให้พวกกลตสหรัฐนะครับ หรือเซกก็ตื่นตัวมาแล้วนะ ว่า Bitcoin อี ที เอฟ นะครับ ตอนนี้ บราซิลก็มี อี ที Bitcoin อ่า มี Ethereum อี ที เอฟ แล้วครับ แล้วก็แคนาดาก็มี Bitcoin อี ที เอฟ แล้ว แต่สหรัฐยัง กำกำกึ่งกึ่งอยู่เลยจะผ่านหรือไม่ผ่าน จะอนุมัติหรือไม่อนุมัตินะครับ แต่ว่าการประชุม The B Word ครั้งนี้ก็มีผลทำให้หน่วยงานภาครัฐต่างๆนะครับ ก็กลับมามองคริปโต ในบางมุมในบางส่วนมากยิ่งขึ้น รวมถึง เซก ด้วยนะครับ ที่จะประสานการทำงานกับ ในองค์กรของ Cryptocurrency ในวงการของ Cryptocurrency มากขึ้นนะครับ มีผลตอบรับมากขึ้นจากการประชุมนี้ ก็เป็นการประชุมที่น่าจะสร้างชื่อเสียงให้มากพอสมควรในวงการ Cryptocurrency แล้วน่าจะเป็นข่าวที่ดีที่สุดในตอนนี้ที่เราสามารถที่จะเซอร์ไพรส์ได้นะครับ ดังนั้นวันนี้นะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้รับ ชมนะครับในคอนเทนต์นี้ด้วยกัน ถ้าเกิดมันติดติดขัดขัดยังไงขออภัยด้วยนะครับ มันเยอะมาก มันมีหลายประเด็น และผมก็จะค่อยๆมา ทำทีละประเด็นให้นะครับ ในหลังจากข่าวนี้น่าจะมี ข่าวนะครับ ที่เขียนออกมาเกี่ยวกับเรื่องของการประชุม The B Word เนี่ยเพิ่ม ถ้าเกิดผลตอบรับดีผล feedback ดีผมก็จะทำเพิ่มนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ก็สามารถที่จะให้กำลังใจด้วยกันนะครับ และก็สามารถที่จะยืนยันนะครับว่าราคา Bitcoin จะไปในทิศทางไหนนะครับ ท่านคิดว่า Bitcoin จะไปในทิศทางไหนนะครับ กดหนึ่งหรือกดสองเท่านั้นนะครับหนึ่งคือมีการปรับขึ้นนะครับ อย่างแน่นอนกดหนึ่งนะครับ หรือสองคือ Bitcoin ราคาอยู่กับที่กดสองนะครับ ก็แล้วแต่ว่าจะกดอะไร แต่สำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกท่าน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง และกดปุ่มติดตามนะครับ เรามีสี่ช่องทางคือ Blockdit Facebook YouTube Line กลุ่ม โดยเฉพาะ Line กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community ก็สามารถเข้ามาได้นะครับ เพราะว่า Line กลุ่มเนี่ยมันเป็น Community ไว้สำหรับพูดคุยกันนะครับ แล้วสำหรับวันนี้นะครับ ก็แนะนำว่าให้ ทักเรามาที่ Facebook นะครับ เพราะว่า Facebook เนี่ยจะเป็น ที่สามารถ อัปเดตนะครับในเรื่องของ อาการพูดคุยการสนทนาได้ดีที่สุดนะครับดังนั้นผมแนะนำว่า Facebook และสำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่ได้ติดตามชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกันนะครับ แล้วเราหวังว่า Bitcoin จะ go to the moon ไปด้วยกัน พอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง COIN NEWS MOON สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ